วันนี้ Mrgan จะมาแจกเงินคนในเซิร์ฟโดยการเหมาเงินพ่อค้าเป็นจำนวนเงิน ห้าแสนเหรียญพ่อค้าแม่ค้าได้มีรายได้กันอีกด้วยนะครับจะเป็นยังไงไปชมกันเลยอันดับแรกนะครับผมต้องวางตู้ เอ ที เอ็ม ไว้กับสำหรับพ่อค้านะครับไว้ให้แจกผู้เล่นที่มาต่อแถวนะครับโดยการให้พ่อค้านะครับยืนคู่กับตู้ เอ ที เอ็ม นะครับเพื่อแจกจ่ายให้กับประชาชนที่มาต่อแถวนะครับโดยผมให้พ่อค้านะครับได้งบที่ผมซื้อนะครับซื้อกับพ่อค้าโดยคนละแสนแปดนะครับซึ่งสามคนก็ประมาณห้าแสนกว่าบาทแล้วนะครับวันนี้นะครับจะให้พ่อค้ามาแจกช่วยด้วยนะครับเล่นแจกรวยนะครับรายการได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับวันนี้มีแจกเงินนะครับมูลค่า ห้าแสนนะครับผมอ่าสถานที่นะครับถ้าใครอยากมานะครับอยากได้เงินนะครับคนละ ห้าพัน บาทนะครับเจอกันที่ลานจอดรถข้างตลาดน้ำนะครับมันจะมีตรงตรงท่าเรือตรงโชว์รูมเก่านะครับมันจะมีลานจอดรถจะอยู่ข้างบนสูงๆครับถ้าใครมาก่อนเข้าแถวก่อนนะครับจะมีตู้ เอ ที เอ็ม วางอยู่สามตู้ครับยืนต่อหน้าคนแจกไว้นะครับถ้าใครมาก่อนต่อแถวก่อนได้ก่อนแล้วก็หนีไปนะครับได้คนละ ห้าพัน บาทนะครับเริ่มครับตอนนี้เกิดเหตุชุลมุนขึ้นแล้วครับบางคนไม่รู้ว่าจุดแจกอยู่ตรงไหนนะครับได้เขาได้ทำการไปที่จุดลานจอดรถของตลาดน้ำนะครับไม่รู้ว่าอยู่ตรงนี้ครับเป็นยังไงไปชมกันต่อเลยอันนี้เป็นรายการ อี พี แรกครับเป็น Mrgan ครับก็คือลองเป็นมิสเตอร์บีทเมืองไทยนะครับภายในเซิร์ฟ Mrgan นะครับเป็นกิจกรรมแรกนะครับในรายการ Mrgan นะครับใครมาก่อนได้ก่อนโอเคครับผม
มันที่ว่าตลาดใหม่หรือเปล่า
ขอประกาศขอประกาศครั้งสุดท้ายนะครับเราไปยืนเราจะไปทำอะไรกันอยู่ตรงท่าเรือนะมันอยู่ตรงลานจอดรถอ่ะ เออลานจอดรถใหญ่อะไม่ใช่ลานจอดรถตรงนั้นลานจอดรถข้างทางไปโรงพยาบาล แอล วี อ่ะเห็นไหมลานจอดรถอ่ะลานจอดรถเป็นตึกอ่ะเราไปกองกันที่ลานจอดรถข้างตลาดด้วย <laughs> เห็นเปล่าเนี่ยใครมาก่อนต่อแถวก่อนเลยนะอ่าผมนะครับอันนี้
มาแล้วครับ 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 มาแล้วมาแล้ว
ย้ำนะครับไม่ใช่เงินเสกครับเป็นเงินที่อุดหนุนพ่อค้าแม่ค้านะครับแล้วให้พ่อค้าแม่ค้ามาแจกให้ทุกคนในเซิร์ฟนะครับเป็นการอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าไปในตัวนะครับผมมูลค่า ห้าแสนเหรียญนะครับอ๋อเออตรงลานจอดรถน้ำพุนะครับตรงข้ามน้ำพุอ่ะลานจอดรถตรงข้ามน้ำพุเลยเห็นไหมประกาศครั้งสุดท้ายนะโอเคครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็มีผู้คนหลั่งไหลกันเข้ามาต่อแถวกันนะครับ
นี่เหรอครับพี่
กลับมารวมกลุ่ม
เป็นแถวละกี่แถวนี้ก็ว่ากันไปนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับถ้าใครมาช้าคืออดได้เงินจำนวน ห้าพัน เหรียญนะครับต่อคนนะครับย้ำครับต่อคนเท่านั้นครับตอนนี้ก็มีคนเริ่มหลั่งไหลเข้ามากันแล้วนะครับ
แทรกซึมเข้าไป แล้วกำจัดพวกมันซะ
โอเควัยรุ่นจะประกาศรอบสุดท้ายนะก็คือใครได้เงินนะใครได้เงินคือออกไปซ้ายมือนะลงไปข้างล่างนะครับใครได้แล้วซ้ายมือเลยโอเค
หลบไป
พ่อค้าเริ่มแจกได้เลยครับผมโอเคครับตอนนี้นะครับพ่อค้าได้เริ่มแจกเงินให้กับผู้คนที่มาต่อแถวนะครับเราจะมาถามผู้คนกันว่าเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับช่างซิดครับรู้สึกยังไงบ้างครับในมารับเงินในวันนี้ครับ
ผมรู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับที่จะได้เงินฟรีครับ
ได้แล้วเลยครับ
ชอบ
โอ้อยากให้มี อี พี สองไหมครับ
อยากครับอยากได้ตังค์ครับ
เอาสวัสดีครับหมอเคครับขอถามความรู้สึกหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ โอ้รู้สึกดีใจมากค่ะ ช่วงนี้แบบขาดขาดอยู่ค่ะ เอาไปซื้อน้ำซื้อข้าวกินได้ตั้งแบบหลายอัน
ขอให้ได้เงินนะครับงบงบห้าแสนคนละห้าพันนะครับ สวัสดีครับชื่ออะไรนะครับเออผมชื่อสิทธดาวครับผมในเงินนี้จะเอาไปให้ใครบ้างนะครับเออผมว่าจะเอาไปแจกสาวๆในเซิร์ฟนะครับเพราะว่าผมชอบของสาวในเซิร์ฟเยอะมากเลยครับผมว่าเงินเท่านี้น่าจะเพียงพอต่อการแจกแล้วนะครับ
ยี่สี่เจ็ดสี่รับซ้ำไปเลยมึง
เออเขาจำได้
ตายสิเป็นความผิดพลาด เป็นความผิดพลาดอย่างใหญ่หลวง
เหลือเหลือเยอะไหมเนี่ยแต่ละตู้เหลือเยอะไหมเนี่ย
ได้แล้วออกเลยครับคนสุดท้ายครับคนสุดท้ายครับตู้นี้คนสุดท้ายครับ
คนสุดท้ายแล้วอ่ะ
ตอนแรกคิดว่าไม่ทันแล้ว
อ้าวตู้กลางเหลือเท่าไหร่ครับตู้กลางเรามาเรากันว่าตู้กลางเหลือเท่าไหร่
ให้แล้วสามสามเก้าให้แล้วครับ
เหลือเจ็ดหมื่นห้า
ปื้มครับ
ว่าไงหนุ่มเออปลดเรื่องเงินให้ผมหน่อยนะครับผมยังไม่ได้เลยนะครับเอาหมดตู้แล้วเหรอหมดทุกตู้ยัง
หมดแล้วครับหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้ว
คนเจ็ดพันละ
หนึ่งสี่เก้ามึงซ้ำไปากจะบอกว่าแถมไปแถมไปให้อีกสองหมื่นนะครับเมื่อกี้นี้
อย ไม่ได้ตังค์กูมีหกร้อยเนี่ย
เอาขอถามความรู้สึกนะครับเป็นยังไงกับการแจกเงินในวันนี้ครับ
หนูคิดว่ามันดีมากเลยนะคะเป็นตำรวจทำงานทั้งวันค่ะไม่มีเวลาหาเงินนะคะ
ไม่ได้
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแจกเงินผู้เล่นในวันนี้นะครับส่วนใครต้องการ อี พี สอง ก็ลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับว่าอยากให้ Mrgan แจกอะไรนะครับก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้เลยครับแล้วเจอกัน อี พี ต่อไปครับผม